คราวนี้การเต้นรำน่าจะออกมาดีนะ ไปหาฉือลั่วหลินเพื่อตรวจสอบกันดีกว่า ฉือลั่วหลิน ฉือลั่วหลิน ฉือ ดังนั้นแล้ว เธออยู่ที่นี่เหรอ นี่มัน นี่มันเป็นบทเฉพาะที่ฉือลั่วหลินเขียนให้ฉันใช่ไหม นี่คือสิ่งที่ช่วงนี้เธอยุ่งอยู่กับมันสินะ ไม่ได้ไม่ได้ ฉันจะหลงไหลใบหน้าของเธอได้ยังไงกัน เธอเป็นงูร้ายกาจ เธอแกล้งฉันเมื่อวานนี้นะ <laughs> เดี๋ยวฉันจะวาดรูปให้นะ ฮะ คุณหยิกฉันทำไมเนี่ย เป็นเด็กดีนะ ฉันเหนื่อยมากเลย งีบหลับกับฉันสักหน่อยเถอะ นี่คุณอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย ยังต้องการคนนอนด้วยอยู่เหรอ คนบางคนถึงแม้จะอายุสิบแปดแล้วก็ยังนอนกอดหมอนอยู่เลยนี่นา ในฐานะผู้สนับสนุนการเงินของเธอ ฉันไม่สามารถนอนกับสัตว์เลี้ยงของฉันในอ้อมแขนได้หรือไง นี่คุณ อร่อยจังเลยนะ ทำไมตอนนี้มันถึงแย่แบบนี้นะ เธอไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลย หกปีก่อน จากนี้ไป ฉันจะเป็นครูสอนพิเศษของเธออย่างเป็นทางการ หากเธอไม่ฟังคำสั่งของฉันอย่างระมัดระวัง ฉันจะใช้ของพวกนี้เพื่อลงโทษเธอ คุณกล้าเหรอ จะลองดูไหมล่ะ ฉันขอร้องคุณแล้วนะคะ คุณผู้หญิงที่แสนใจดี ได้โปรดให้อภัยในความหยาบคายของฉันเมื่อกี้นี้ด้วยนะคะ เธอออกไปเลยนะ ถ้าฉันไปแล้ว คุณจะให้อภัยฉันใช่ไหมคะใชใช่ แค่เต้นไปรอบๆสักหน่อย เพื่อให้ฉันได้เห็นว่าเธอดูเป็นยังไงบ้างแล้ว คุณฉือคะ ฉันเต้นเป็นยังไงบ้างคะ ดูคุณตะลึงไปเลยนะคะเนี่ย อืม ก็ดูดีมากเลยล่ะ อ๋อแค่นั้นเหรอคะ ใช่ แบบนี้ไม่แฟร์เลยนะคะ คุณฉือพูดอย่างมั่นใจว่าถ้าฉันไม่ประพฤติตัวดี คุณจะตีฉันด้วยไม้บรรทัด แต่ตอนนี้ฉันเต้นเก่งแล้ว การที่อาจารย์ฉือไม่ชมฉันเป็นเรื่องหนึ่ง แต่การไม่ให้รางวัลฉันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ได้ ถ้าเธอเต้นได้ดีขึ้น ฉันจะขอให้คุณหยางช่วยออกแบบท่าเต้นให้เธอนะ คุณฉือคะ คุณไม่จำเป็นต้องโกหกฉันแบบนั้นหรอกนะคะ ยังไงซะ ฉันก็ได้ยินมาว่าดอกซากุระที่มหาลัยหลิงหนานบานสะพรั่งแล้ว คุณพาฉันไปดูหน่อยได้ไหม ได้สิ ดีจังเลยค่ะ คุณฉือ ฉันชอบคุณจริงๆนะคะ